โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม หลังจากที่ผมได้ลงคลิปแนะนำวิธีการหารายได้อื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ไปแล้วนะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลของเกมนี้กันบ้างนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งมีการปล่อย patch ใหม่ที่เป็น patch ใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น patch ที่ผมมองว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะทำให้ตัวเกมนี้เนี่ยน่าเล่นขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีระบบที่เข้ามาช่วย support ผู้เล่นเข้ามาอีกเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจเนาะ อย่างแรกนะครับก็คือ ให้เรามาคุยกับลุงเมเยอร์นะครับ นี่ item ที่อยู่บนสุดนะครับ เป็น Silver Key นะครับ เป็นกุญแจที่เอาไว้เปิดกล่องใหม่นะครับ ซึ่งกล่องใหม่ที่เราจะไปเจอกันเนี่ยจะเป็นกล่องที่อยู่ในป่าดอกไม้นะครับ เป็นกล่องที่เก็บเศษอัญมณีนะ เราสามารถเปิดเจอแล้วก็สามารถเอาไปขายต่อได้หรือว่าเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนแล้วก็หน้าตามันเป็นยังไงนะ ต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ ใครที่เป็นสายเดินป่านะครับ ผมเชื่อนะครับว่าปัญหาหลักที่ทุกคนต้องเจอเลยคือ ตัดไม้เว้ย ตัดไม้แบบเพลินๆเลย จู่ๆแจ้งเตือนตรงด้านซ้ายมันขึ้นว่า เฮ้ย ไม้มันเต็มอ่ะ 999 แล้ว 999 ชิ้นแล้วอ่ะ แล้วแบบพลังงานเรายังเหลืออื้อซ่าเลยอ่ะ คือไม้ที่เราตัดมาทั้งหมดคือหายไปเลย แต่ครั้งนี้เขาเปลี่ยนครับ dev เขาบอกว่า ปรับใหม่นี่คือพวกเองตัดไม้ทุบหินกันให้สนุกเลย คือไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเต็ม เพราะว่า dev เขาจัดมาให้เลยครับ เปิดคลังนะครับ สามารถเก็บไม้เก็บหิน เก็บหนังกระรอก เก็บอัญมณีแดงได้ 9,999 ชิ้นนะ <laughs> เรียกได้ว่าคือแบบไม่ต้องกังวลกันเลยทีเดียว คือเล่นกันจนอัญมณีหมด จนหินเข้าป่าหมดก็คือไม่เต็มอ่ะ เอาง่ายๆ ซึ่งผมค่อนข้างชอบมาก ผมเป็นปัญหาบ่อยมากกับการที่แบบว่าไปตัดไม้แล้วไม้เต็มแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรเงี้ย ตรงส่วนนี้ก็เลยมาช่วย support เราในด้านการ ขี้หลงขี้ลืมนะครับ ไม่ต้องมาคอยดูแล้วว่ามันจะเต็มหรือยังนะ ก็เป็นอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งที่ค่อนข้างถูกใจ อัปเดตต่อมานะครับก็คือเรื่องของไก่หมุนนะ คือทุกคนก็น่าจะเผชิญกับปัญหาไก่หมุนกันมามากมายแล้วใช่ไหมครับ มันคือการที่แบบว่าเข้าไปเล่นในช่วงเซิร์ฟเวอร์คนแน่นๆใช่ไหม แล้วพอออกมาแล้วต้องรอเวลานานครับ ครั้งนี้เขาได้อัปเดตใหม่ก็คือ เขาจะทำการรวบ item นะครับ ที่เราเข้าไปในป่าเนี่ย ให้มันเก็บไว้ในครั้งเดียวนะครับ หมายความว่าเวลาเข้าไปครั้งแรกของเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาโหลดไก่หมุนนานหน่อย เพื่อโหลดทรัพยากรทั้งหมดในป่านะครับ แล้วหลังจากที่โหลดมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะเข้าเร็วขึ้นและคือเข้าออกได้ง่ายขึ้น ทั้งป่าดอกไม้ ป่าเห็ด ป่าหิน ป่าสนทุกอย่างเลย คือเข้าเร็วขึ้นมากๆหลังจากโหลดครั้งแรกไป แล้วทีนี้ของมันก็จะถูกเก็บไว้ในคลังนะครับ เวลาเราจะเอาเข้ามาในกระเป๋าหลักเราเนี่ยเราก็ต้องไปกดรับในคลังแยกอีกทีหนึ่งนะ มันอาจจะยุ่งยากที่ต้องไปกดคลังแยกนะครับ แต่มันจะสบายขึ้นในเรื่องของ การเข้าป่านะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะก็เข้าป่าไปนะ ก็อย่างที่บอกคือช่วงแรกๆคือมันจะเข้านานนะ เข้าป่านาน เฮ้ย ลืมอะไรลืมซื้อกุญแจเว้ย <laughs> ชิปเป่งและ อย่าบอกนะว่าไปเจอกล่อง อ่ะ เดี๋ยวผมมาบอกตำแหน่งของกล่องลุงก่อนแล้วกันนะครับ พอเราเข้ามาในป่าดอกไม้ใช่ไหมครับ ให้เราเดินมาทางฝั่งขวามือนะ เดินมาเลยนะ นี่ครับ กล่องลุงเนี่ยมันจะอยู่ตรงสะพานนี้นะครับ ตรงหัวสะพานนี้นะ ถ้ามันเจอเนี่ยมันจะวางอยู่ตรงนี้แหละ คือมันจะเห็นชัดมาก มันจะไม่เหมือนกับกล่องทั่วไปนะ เพราะว่า อันนี้คือมันจะสีเด่นชัดมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มตามปกติก่อนแล้วกันนะ ในป่าดอกไม้นะครับ ก็เดินมาทั่วไปเลยนะ ที่อัปเดตอย่างหนึ่งที่ชอบคือมันจะมีบอร์ดนะครับ ติดอยู่ทุกป่าเลยนะ แล้วก็อ่ะอันนี้รูปมันไม่โหลด เน็ตกากนะครับ ก็คือบอร์ดเนี่ยมันจะติดอยู่ทุกป่านะครับ แล้วก็ติดอยู่ในบ้านหลักของเราด้วย อันนี้ลืมเมื่อกี้ลืมพาไปดู ถามว่าข้อดีของบอร์ดนี่คืออะไร ข้อดีของบอร์ดนี่คือ ผู้พัฒนาเกม Morning Moon เนี่ยเขาสามารถเอา Data ของเกมนี้ไปยื่นหาสปอนเซอร์ได้นะครับ อันนี้คือทางหนึ่งที่ผมมองว่าทำค่อนข้างดี คือปกติGameFi เนี่ยวิธีการเอาทุนเขาเรียกอะไร เอาทุนสร้างกลับคืนมาจากผู้เล่นเนี่ย คือมันจะต้องใช้จากการเทรดของผู้เล่นใช่ไหมครับ แล้วก็จากการเสียภาษีต่างๆ การทำธุรกรรมต่างๆใช่ไหมครับ แต่การมีบอร์ดอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้เกมเนี่ยมีรายได้ข้างนอกได้ อย่างเช่นว่าเอาข้อมูลจากตัวเกมไปเสนอ อย่างถ้าใครดูไลฟ์ AMA ล่าสุดของเกมนะครับ ที่เขาอัปเดตเก่าๆเยอะๆ เขามีการบอก Data ข้อมูลเกมนี้ด้วยนะว่าผู้เล่นเป็นแสนเลยนะครับ ถ้างั้นเนี่ยแสดงว่าเจ้าของเกมหรือว่าคนที่ทำเกมนี้เขาก็จะสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปเสนอลูกค้าได้ อาจจะแบบว่าไปเสนอลูกค้าแว่นแล้วกันอ่ะแว่นแบรนด์หนึ่งนะ <laughs> ขึ้นต้นด้วยตัว O ลงท้ายด้วยตัว S นะอาจจะไปเสนอว่าให้มาติดป้ายบิลบอร์ดกับเขานะ อะไรก็ว่ากันไปนะครับกาวๆกันไป แบบว่าติดป้ายแล้วก็บอกว่าไงฟาร์ม Morning Moon จนปวดตาแล้วใช้แว่นตื้อตื้อสี่อะไรวะเนี่ยติดป้ายบิลบอร์ดไว้นะผมว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีนะ ผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าเขาได้สปอนเซอร์ตรงนี้มาเยอะๆเขาน่าจะมา buy back ซื้อลูมิทำให้กราฟอ่ะมันขึ้นนะทำให้ผู้เล่นน่ะรู้สึกใจชื้นไหลใจตุ๊บๆต่อมๆในการเล่นเกมนี้ได้ด้วยนะ ผมมองว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างดี อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปพิจารณาไหมนะ แต่ผมอยากจะเสนอแบบนี้นะครับ เกมหนึ่งที่เขาทำมาคือเกมบอมอ่ะเขากำลังทำแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ทำนะ เพราะว่า เหรียญเขาตกก่อนนะ แต่เกมนี้เนี่ยเราอยู่ยาวๆไง เราก็สามารถทำตรงนี้ได้ยาวๆได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมเข้ามาในป่าดอกไม้เนี่ยผมก็จะหารังผึ้งนะครับ แล้วก็หาดอกไม้แล้วก็ตัดแต่ไม้นะ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูบอร์ดอีกตรงนึงที่ผมลืมบอกไปนะ ให้เราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เดินมาเดินมาเดินมาปึ๊บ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  นี่นะครับบอร์ดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้มันไม่โหลดนะ เน็ตผมน่าจะกากมันก็เลยไม่โหลดให้นะ ถ้าเน็ตดีเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปกิจกรรมหางกระรอกนะครับ เป็นกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ แข่งกันลงเมล็ดนะครับ เพื่อแย่งชิงเอาหางกระรอกนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะโหลดนานไหม แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันโหลดนานไหมนะครับ ให้ทุกคนมาคลิกตรงแผนที่นะครับ ที่เขียนว่า Y สังเกตไหมครับว่ามันจะมีเลข1เข้ามาติดอยู่ด้วยนะครับ เลข1เนี่ยคือจำนวนรอบที่เราเพิ่งเข้าป่าไปนะครับ อย่างผมเข้าไปเมื่อกี้1รอบใช่ไหมมันก็จะขึ้นเป็น1รอบ คือของที่เราเก็บจากป่าเมื่อกี้เนี่ยมัน เขาเรียกว่าไง มันยังไม่ได้เข้ากระเป๋าเราจริงๆนะครับ มันจะมาอยู่ในกระเป๋าสำรอง เวลาเราจะเอาของที่อยู่ในกระเป๋าสำรองเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องไปกดเคลมนะครับ กดเคลมแล้วก็ unfreeze นะ ซึ่งในกระเป๋าสำรองเนี่ยมันก็จะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะจำกัดเฉพาะตัวของ NFT นะ คิดว่าอันที่มันไม่ใช่ NFT มันน่าจะไม่จำกัดนะครับ ก็คือ มันจะเก็บของไว้ในกระเป๋าสำรองนะครับ เวลาเราเข้าป่าเงี้ย ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะไวขึ้นนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้โอ้ยลืมซื้อกุญแจอีกแล้ววะ <laughs> ลืมซื้อกุญแจนี้ถ้าเจอกล่องนี่คือแบบว่าเจ็บปวดรวดร้าวมากเลยนะ เอ้ยไม่เจอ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 โอเคโอเคทีนี้ผมจะมีทริคเกี่ยวกับการทำกำไรเกี่ยวกับกล่องใหม่ด้วยครับ แล้วก็มีหลาย way ที่จะบอกด้วย แล้วก็พูดเปรยๆก่อนแล้วกันนะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นคลิปมารีวิว patch ใหม่ของ Morning Moon นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ ชอบอะชอบที่เขาเพิ่มคลังการเก็บของพวกไม้พวกหินเพิ่มขึ้นอะ พอทำให้เราฟาร์มได้สบายใจมากขึ้นนะทุกคน อ่ะหมดแล้วออกป่ากัน ออกมาละเดี๋ยวคราวนี้ไปซื้อกุญแจก่อนนะ ผมมีอยู่ 10 ลูมีนะครับ ผมจะไปซื้อกุญแจ ซึ่ง กุญแจเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ราคา 0.5 ลูมีนะครับทำไมไม่โหลดวะอ๋อเขาบอกว่าการที่จะไปซื้อของกับลุงเมเยอร์เนี่ยต้องเคลมของในกระเป๋าก่อนนะ เอออันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย คือเราจะไม่สามารถซื้อของจากลุงเมเยอร์ได้นะครับ ถ้าเราไม่เคลมของที่เราอยู่ในกระเป๋าสำรองก่อนนะกดเคลมเลยแล้วกันง่ายๆเลยปึ๊บมากดเคลมไปขอซื้อกุญแจก่อนนะครับลุงเผื่อเจอกล่องเราจะได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ คุยกับลุงต่อนะครับ แล้วก็ซื้อมา1ดอกแล้วกันนะ ชิวๆง่ายๆ ไหนดูซิกล่อง โอ้โห กดไม่ทันกระตุก <laughs> เปิดจอใหญ่แล้วคอมกระตุก โอเค ไม่มีกล่องนะครับ
2,000 years later.
ในที่สุดนะครับ หลังจากที่ผมหามาอย่างเนิ่นนาน จนเจอกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนแรกผมบอกตำแหน่งว่ามันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับไฟใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เว้ย กล่องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องมันจะอยู่ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้ คือมันไม่เรืองแสงนะ เพราะงั้นใครมาหากล่องตอนกลางคืนก็อย่าลืมสังเกตดูดีๆด้วย เผื่อเบลอๆแล้วนึกว่าไม่ใช่กล่องอะไรเงี้ย <laughs> แต่โดยรวมมันก็ดูเด่นอยู่นะครับ ก็ทั้งหมดนะครับผมเดิน ใช้หินเข้าป่า 30 ก้อนนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 9 ก้อนนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่าหายากขนาดไหนนะ จากเข้าป่า 30 จากหินเข้าป่า 30 ก้อนอะเหลืออยู่ 9 ก้อนอะทุกคน <laughs> มันมากกว่าครึ่งอีกนะ คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะหาง่ายกว่านี้นะ แต่กลายเป็นว่ามันหาโคตรยากเลยครับ กล่องนี้เนี่ย ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็จะเดินไปเก็บเลยนะครับ เป็นวินาทีประวัติศาสตร์นะครับ เก็บกล่องใหม่นะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเค เก็บเลยแล้วกัน ไป นี่นะครับ พอเก็บเขาก็จะถามหานะครับว่าใช้กุญแจ 1 Silver Key นะครับ ในการปลดล็อกนะ ก็กดปลดล็อกไปเลยนะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ออกป่าเลยแล้วกันนะเพราะว่าเป้าหมายครั้งนี้เราคือการหากล่องนะครับ โอเคนะครับ ได้กล่องมาแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดยืนยันในการเก็บเข้ากระเป๋าหลักนะ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ เมื่อกี้เราเปิดกระเป๋าหลักใช่ไหม มันจะมีอีกเมนูหนึ่งผุดขึ้นมานะ ตอนที่เราใช้กุญแจคือเมนูของที่เราเพิ่งใช้ไปเว้ย หมายความว่า ในกระเป๋ารองดิ ผมพูดผิดป่าวเมื่อกี้นี้ ในกระเป๋ารองเนี่ย เวลาเราเปิดดูเนี่ย มันจะไม่ได้มีแค่ของที่เราเก็บได้นะ มันจะมีของที่เราใช้แล้วด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ทุกคนผมมีจุดหนึ่งที่อยากจะบอกก่อน คือ เวลาเปิดหากล่องในกระเป๋าแล้วไม่เจออย่าเพิ่งตกใจนะเว้ย คือให้ทุกคนอ่ะเลื่อน scroll เมาส์ลงมานะครับ เลื่อน scroll เมาส์ลงมา มันจะมีกล่องซ่อนอยู่ตรงนี้เว้ย <laughs> คือกล่องอ่ะมันจะอยู่ในหมวดตะกร้าผักใช่ไหม คือผมมองไม่เห็นกล่องตอนแรกผมงง เอ๊ะกล่องผมหายไปไหนวะ ผมว่าเอ๊ะกล่องหายปะวะเนี่ย ได้แจ้ง feedback ปะเนี่ย สรุปคืออ้าว กล่องอยู่นี่ <laughs> คือต้องเลื่อนลงมานะครับ กล่องมันอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าเรามีพวกผลไม้เกิน3แถวอ่ะ ให้เราเลื่อนลงมาก่อนนะ กล่องมันอยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกผมกะว่าจะสาธิตการเปิดกล่องใช่ไหมแต่ผมขอไม่สาธิตแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มูลค่าของในกล่องมันไม่ได้สูงมากนะครับ มันจะเป็นพวก แร่เศษอัญมณีนะครับ มันจะเป็นพวกเศษอัญมณีนะ ของที่อยู่ในกล่อง ผมจะขึ้นภาพของที่เราจะได้จากการเปิดกล่องให้ดูนะ ภาพนี้คือภาพที่บ่งบอกว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีเรทในการเจอเท่าไหร่ในการเปิดกล่องนะครับ ซึ่งยิ่งหายากเนี่ยราคามันก็จะยิ่งสูงนะ แต่ราคาเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมากนะครับ มันจะไม่ได้สูงกับราคากุญแจมากนะครับ เพราะงั้นผมเลยจะไม่เปิดนะ ผมจะเอากล่องเนี่ยไปขายในเมกาแลนด์แทน อันนี้คือช่องทางในการ เพิ่มมูลค่ากล่องนะครับ คือการเอาไปขายในเมกาแลนด์ เพราะว่าตอนนี้ราคาในเมกาแลนด์เนี่ยคนต้องการค่อนข้างสูงนะครับ ที่ไปดูล่าสุดคือขายต่ำสุด 0.8 ลูมิอะครับ เพราะงั้นผมมองว่าใครที่เป็นสายเก็บกล่องแล้วอยากจะได้ลูมิเร็วๆอ่ะ ให้เอากล่องเนี่ยไปขายในตลาดนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเก็งกำไรนะก็คือเปิดเลยนะครับ เปิดกล่องหาเศษอัญมณีเลย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเศษอัญมณีเนี่ยมันจะมีค่ามากขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาระบบที่จะต้องใช้เศษอัญมณีเข้ามาด้วย อันนี้คือเดาๆเอาไว้นะ ถ้าเราเก็บพวกนี้ไว้อะราคามันก็จะสูงมากขึ้น หรือใครที่ไม่อยากเก็บเศษอัญมณีแต่อาจจะเก็บกล่องไว้เฉยก็ได้นะครับ จำเหตุการณ์ตอนที่กล่องแดงกับกล่องน้ำเงินมันหมดใช่ไหมครับนั่นแหละ แล้วก็กล่องแบบพวกกล่องชมพูกล่องฟ้าหมดตอนแรกๆอ่ะราคามันจะพุ่งมากนะครับ อันนี้ใครเป็นสายแบบเก็งกำไรใครที่แบบไม่รีบในการขายอ่ะแนะนำว่าให้ทำแบบนั้นจะได้กำไรได้ดีกว่า แต่ผมเป็นสายรีบไงคือรีบได้รีบขายให้คุ้มๆนะครับ สายผมก็จะเป็นการเอากล่องเนี่ยไปขายในเมกาแลนด์เนาะก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูราคาของกล่องแร่ล่าสุดนะครับในเมกาแลนด์ว่าตอนนี้ราคาต่ำสุดมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ก็พิมพ์ไปว่า gem นะครับ พิมพ์คำว่า gem ปุ๊บก็จะเจอเลยนะ อันแรกเลยคือ gem shard box นะครับ ก็พอกดเข้าไปมันก็จะแสดง เมนูของราคา gem shard box ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ถ้าใครจะขายเป็นลูมิก็ ให้ไปกดตรง currency นี่ครับ ให้เป็นลูมินะ แล้วก็ให้กดตรง price เนี่ยครับ ให้เป็น low to high นะครับ มันก็จะเจอกล่องราคา ที่ต่ำที่สุดนะครับ มาดูกันว่าราคาต่ำสุดตอนนี้เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะโหราคาตกว่ะ ตอนนั้นเห็นราคาอยู่ที่ 0.8 นะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.789 นะครับ ราคาต่ำสุด ก็ถ้าเอามาหักลบกับราคาลูมิราคากุญแจที่เราใช้เปิดกล่องก็ 0.28 นะครับ ก็ค่อนข้างน้อยนะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย แต่ว่ามันก็ได้กำไรนะครับ ใครที่เป็นสายแบบ เก็บกล่องรีบเก็บรีบขายก็จริงๆมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่ากำไรมันก็จะไม่ได้เยอะมาก ถ้าเทียบกันก็เหมือนกับเราเปิดกล่องแล้วเจอเศษอัญมณีที่เป็นระดับ epic อะครับ เพราะว่าอัญมณีระดับ epic ในกล่องเนี่ยมันสามารถเอาไปขายกับคายแล้วได้ราคา 0.7 เหมือนกันนะ เทียบเท่ากับเรามาขายในเมกาแลนด์เลย อันนี้ก็คิดแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะ ทำกำไรยังไงกับเจ้ากล่องอันนี้นะ หลักๆก็ประมาณนี้รวมถึงเรื่องของการอัปเดตเว็บ เกม Morning Moon Village ด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถพิมพ์สอบถามมาได้เลยนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ถ้าเกิดว่ารู้คำตอบนะ ส่วนใครที่ผมตอบช้านะครับ เพราะว่าผมไม่รู้อะไรเงี้ยก็สามารถไปถามคำถามจากคนในกลุ่ม Morning Moon Village ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เป็นกลุ่มหลัก 3 กลุ่มนะครับ ที่ผมอยู่ณตอนนี้นะ สามารถเข้าไปร่วมพูดคุยหรือว่าไปซื้อขายของในนั้นได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ